กระบะสายพันธุ์ใหม่ค่ะ Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ สปอร์ตตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ออกรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย จริงๆ สีดำเงาเขาตัดกับตัวรถมากเลยนะ เพราะว่ามันดูแบบดุดุดีอะดุแบบนี้หรือเปล่า ซื้อรถคันนี้ไปนะคะ ก็อาจจะได้ความขลังของความร่ำรวยเห็นไหมรวยนี่เห็นไหมรวย อันนี้รวยรวยเห็นไหมมีแต่รวยรวยทั้งนั้นเลยนะคะ ฝาเปิดกระโปรงแบบนี้ เป็นโช้ค ใช้งานดีอยู่นะคะ บอกเลยว่าไม่ร่วงใส่หัวแน่นอนนะคะ เอาง่ายๆคืออะไหล่อะไรที่มันเสื่อมนะคะ เสื่อมตามสภาพการใช้งานเราเปลี่ยนให้ใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องมิ้นไมค์ค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ วันนี้จะให้ทุกคนนะคะ มาดูรถนี่เลยกระบะสายพันธุ์ใหม่ค่ะ Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ สปอร์ตตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นออกรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย มีออปชั่นอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมิ้นจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสเปครถของน้อง Ford Ranger คันนี้นะคะ ว่าน้องเขามีออปชันอะไรบ้าง แต่บอกไว้ก่อนนะว่ารถคันนี้คือเน้นใช้งานนะคะ แบบเอาง่ายๆว่าเป็นกระบะแคปเนาะที่เรียกได้ว่าขนของได้เยอะนั่งก็สะดวกสบาย ไปดูออปชันกันเลยค่ะ มาเริ่มที่เราเห็นกันด้วยตาเปล่าตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวตัวตัวสีถังเขาเรียกอะไรล่ะตัวสีรถแล้วกันเนาะเออตัวถังตัวสีอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีขาวนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ บอกก่อนว่านี้ยังไม่เคยผ่านการทำสีมาเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ายังมีอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะคะ ของรถยนต์มือสองแต่บอกเลยว่าสภาพเดิมของจริงค่ะทุกคนสวยมากเจ้าของเดิมใช้งานรักษาดูแลรถดีมากๆค่ะอ่ะมาเริ่มกันที่ไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนเออนะคะเป็นเป็นไฟหน้า multi-reflector แบบฮาโลเจนนะนะคะตัวนี้ก็โคมไฟเขาสวยมากนะ ตัวโคมของเขาสวยมากเห็นไหมเป็นความแบบเหี่ยวๆเล็กน้อยถึงปานกลางอารมณ์แบบว่ากรีดอายไลเนอร์เล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ความเท่ดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีช่องไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะ ก็คือถ้าเกิดเราจะไปใส่เพิ่ม ก็สามารถไปซื้อใส่เพิ่มได้เป็น accessory accessory เสริมได้นะคะ ลิ้นพันกันรู้สึกเหนื่อยอย่างเลย นะอ่ะต่อไปกระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะเออจริงๆสีดำเงาเขาตัดกับตัวรถมากเลยนะ เพราะว่ามันดูแบบดุดุดีอะดุแบบนี้หรือเปล่า สัญลักษณ์ฟอร์ดนะคะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมาก อันนี้บอกเลยว่ารถนะคะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก แต่ถ้าเกิดใครที่เคยเห็น Ford Ranger ที่มีการติดจมูกติดสเกิร์ตโอ้โหบอกเลยว่า อย่างนี้อ่ะมาดูกันต่อด้านข้างนะคะ เมื่อกี้มันบอกว่าอาจจะไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าใส่มาไม่ได้เยอะเลยนะคะหนึ่งซุ้มล้อติดซุ้มล้อเพิ่มมาให้นะคะ แล้วก็ตัวแม็กก็เปลี่ยนมาให้เดี๋ยวจะพาไปดูแม็กกันอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะ กระจกมองข้างนะคะเขาจะเป็นพับมือแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ แบบนี้เลยพับมือแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบไฟฟ้าก็ไม่แนะนำให้เอามือพับนะคะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาตรงเฟืองเนาะแต่ตัวนี้เป็นแบบมือพับก็สามารถเอามือดันเข้าดันออกได้เลยนะคะ ที่เปิดประตูนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแคปนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าน้องเป็นตัวสูงนะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะ ก้าวขึ้นไปบนรถนะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นให้ก็ ขึ้นลงสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรานะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าโอ๊ยรถสูงขนาดนี้จะขับได้หรือเปล่าจะขึ้นได้หรือเปล่าบอกเลยว่าสบายนะคะ มาต่อกันด้านท้ายหน่อยจ้าที่รักษาไฟท้ายของเขานะจ๊ะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะคุณขานี่เลยแล้วด้านหลังนะคะ ติดสติกเกอร์ Ranger มาแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ Ford ที่ฝาท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้นะคะ ความที่แบบว่าเป็นกระบะแคปอะเนาะทุกคนแม็กไลเนอร์ เรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะเหมือนยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยค่ะคุณขานี่เป็นแท้ๆจาก Ford เลยนะคะจากศูนย์ Ford เลยนะคะเรียกได้ว่าโห เหมือนไม่ได้เคยใช้งานมาเลยนะคะนี่ แสดงว่ารถคันนี้นะคะเขาก็เอาไว้ให้คนนั่งอย่างเดียวอาจจะไม่ได้เน้นขนของนะแต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปรับจ้างขนของเอาไปวิ่งส่งของหรือเอาไปใส่ตู้ทึบเพื่อทำกันอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ได้เลยนะจ๊ะอ่ะเมื่อกี้ที่ติดค้างไว้หนึ่งเรื่องนะคะก็คือแม็กนะคะโอ้โหคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยนะคะตัวนี้แม็กจะเป็นขอบสิบแปดนะคะเปลี่ยนแม็กมาให้อย่างดีเรียกได้ว่า ขอบไม่ดุ้งไม่อะไรเลยนะ โอ้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่คอสมิกคอสมิกเลสซิ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เรียกไม่ค่อยถูกนะคะเพราะเราก็ไม่ใช่สายที่แบบตกแต่งรถอะไรมากมายนะคะยางใหญ่ ยางใหญ่เลยนะคะอันนี้เรียกได้ว่า คุณภาพของยางนะคะก็ ยังวิ่งได้อยู่ ยังวิ่งได้อยู่นะคะ แม็กสวยแล้วเนี่ยจริงๆซื้อซื้อไปนี่คือไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว นะคะข้างตรงข้างใต้อะไรก็คือยังดีอยู่นี่สนิมไม่เกาะไม่มีสนิมเลยพ่นกันสนิมมาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค ภายนอกก็จะประมาณนี้นะคะส่วนภายในนะคะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยดีกว่านะคะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ดูกันหลายคลิปแล้วอะในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะนี่เลยเห็นไหมทุกคน mark เดิมจุดเดิม arc เดิมเม็ด arc นี่คือยังแบบโอ้ว้าวเดิมจากโรงงานเลยค่ะคุณขาใครบอกว่าอุ้ยไปดูรถมือสองเนี่ยเขาต้องดึงยางดูตรงนี้แหละเออดูตรงนี้มันก็ดูได้ค่ะทุกคนใครจะดึงตรงไหนก็มาดูได้เลยนะคะอ่าแล้วตัวนี้ค่ะจะเป็น Open Cab นี่เปิดแคปแบบนี้นะคะขึ้นลงสะดวกสบายมากทุกคนค่ะก็อาจจะขยับข้างหน้าให้นิดนึงนะคะนี่มีที่ใส่ของมีอะไรพร้อมเลยนะคะอย่างที่มันบอกว่าเราคือผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมจะไปก้าวขึ้นแบบ มันก็ยังไงอยู่ไงทุกคนอยากจะบอกว่าวิธีขึ้นแคปนะคะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะก็ปีนขึ้นไปเลยนั่นแหละค่ะนะคะหวังว่าคงจะไม่ตกเหมือนคลิปที่แล้ว นะคะอ่ะก็ปีนขึ้นมานั่งนะคะนี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝาไอ้ปิดฝา ปิดประตู ปึ้งเห็นไหม นี่ใช้งานง่ายมากนะคะแล้วก็กว้างด้วยแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะคะลงก็ลงกันแบบง่ายๆเลยนะคะตอนลงนี่แหละค่ะจะตกนะคะ อ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวออปชั่นข้างในมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ภายในของ Ford Ranger นะคะน้องเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะเอาง่ายๆคือทั้งหมด เจ็ด เกียร์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เกียร์ถอยเป็นเกียร์ที่เจ็ดนะคะ หลายคนถามว่า เฮ้ยพี่ซื้อ Ford ไปเข้าเกียร์ไม่ได้ เข้าเกียร์ถอยไม่ได้ ซึ่งลูกค้าหลายคนน่ะเป็นเยอะมากนะ ที่แบบว่าบางทีอาจจะแบบบอกไปแล้วแต่อาจจะลืมก็มีนะคะ คือการเข้าเกียร์ถอยของ Ford Ranger นะคะ หลายคนก็จะงง เพราะว่ารุ่นอื่นๆส่วนใหญ่นะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยใช่ไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ตากล้องดูหน่อย ก็จะเป็นแบบปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ถอยใช่ไหม เป็นรุ่นอื่นนะคะ แต่ Ford Ranger เขาจะอยู่ซ้ายสุดด้านบน แต่เราต้องยกวงแหวนนี้ขึ้นด้วยนะคะ ก็คือการจับปึ้งดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปให้สุด นี่ อันนี้คือเป็นเกียร์ถอยแล้ว แค่นี้เลยนะคะ หลายคนก็บอกว่านี่แหละซื้อ Ford นะคะ กลัวอยู่เรื่องเดียวเข้าเกียร์ถอยไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มันเข้าง่ายมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะ พูดเรื่องเกียร์กันไปแล้วเนาะ มาเริ่มกันที่ด้านข้างกันก่อนนะคะ ของตัวรถ Ford นะคะ ตอนนี้จะเป็นระบบ central lock ทั้งคันเลยนะคะ เขาจะมีปุ่ม central lock แบบนี้นะคะ สามารถกดปลดล็อกและกดล็อกได้นะคะ ทั้งฝั่งประตูคนขับแล้วก็ประตูคนนั่งนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ มีที่โหนโหนขึ้นนะคะ นี่ที่จับโหนขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ อ่า คอนโซลด้านหน้ากันหน่อยนะคะ ก็จะกว้างนะ กว้างระดับหนึ่งเลยนะคะ มุมมองต่างๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะทัศนทัศนียภาพดีแล้วแหละนะคะ มุมมองการมองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงวงเลี้ยววงอะไรวงเขาเรียกอะไรนะ ช่วงที่แบบมองตอนจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคเห็นได้ได้ได้ชัดดีแล้วก็สูงนะ น้องเป็นตัวสูงเนาะ ก็จะสูงระดับหนึ่งนะคะ อ่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ควบคุมหน้าจอนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะคะ เปิดเพลง เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม เปลี่ยนโหมดได้ เห็นไหม เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรต่างๆได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ควบคุมหน้าจอนะคะ นี่กลับไปที่ปุ่ม ปุ่มโฮมก็จะเป็นรูปบ้านอะไรเงี้ย สั่งการด้วยเสียงก็จะเป็นการที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็พูดออกไปว่า เออ โทรหาใครจะอะไรหาใครนะคะ รับสายวางสายพวงมาลัยได้นะจ๊ะ อ่ะ ส่วนปุ่มด้านขวานะคะ มันก็จะเอาไว้ควบคุมหน้าจอนะคะ หน้าจอเรือนไมล์เขาจะเป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี นะคะ นี่ก็จะเรียกได้ว่าสามารถดูได้นะคะ ข้อมูลการเดินทางนะคะ ความล่าสุดที่ใช้ไปข้อมูล เอ่อ ความเร็วเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่นะคะ อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ อ่า มาระยะทางอะไรเงี้ย ใช้ไปกี่พันกิโลอะไรอย่างนี้นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไป สามหมื่นสองพัน นะคะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนะคะ แล้วที่สำคัญนะ มันบอกทิศด้วย <laughs> บอกทิศด้วยว่าตอนนี้รถเราหันหน้าไปทางทิศไหนนะคะ แล้วก็องศาเขาเรียกอุณหภูมิของข้างนอกนะคะ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็สามารถดูได้นะคะ ดูได้ถึง อ่า ว่าน้ำมันเนี่ยเหลือเท่าไหร่ แล้วจะ จะวิ่งได้อีกกี่กิโลอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปประมาณนี้นะคะ ก็โอเคเนาะ แล้วก็มาต่อกันที่ตรงกลางกันนิดนึงนะคะ หน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ อันนี้ เราต้องเชื่อมมือถือก่อน อันดับแรกต้องเชื่อมบลูทูธจากโทรศัพท์เราก่อนนะคะ เปลี่ยนเวลาเปิดเพลงนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธนะคะ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ ออปชันแบบหน้าจอจะไม่ค่อยเยอะอะไรมากมายนะคะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธทั่วไปนะจ๊ะ อ่า แอร์ก็มีสี่ช่องด้วยกันนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นี่ อ่า แล้วก็ปุ่มต่างๆนะคะ ตรงกลางลงมาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ของเครื่องเสียงนะคะ หรือแม้กระทั่งเปิดวิทยุเปลี่ยนคลื่นอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมตัวปิดเปลี่ยนเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงเอาง่ายๆนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบปรับเองนะคะ มือหมุนแบบนี้นะคะ ความแรงของลมนะคะ แล้วก็ความเย็นของแอร์นะคะ โหมดต่างๆนะคะ เป่าหน้า อ่า เป็นลม เป็นเป่าหน้า เป่าเท้า เป่าเท้าด้วย เป่าหน้าด้วย เอ ซี ต่างๆนะคะ นี่อากาศไหลเวียนในรถ อากาศเอาจากข้างนอกเข้ามานะคะ หรือจะปิดไปเลยก็ได้ ปิดไปเลย โอ้โห หยอกหยอกหยอกนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โห แต่แอร์เย็นฉ่ำมากนะ ดูดิ โอ้ ใครได้มาลองนั่งจะบอกว่า โห รถคันนี้แอร์เย็นจังนะคะ อ่ะ ยู เอส บี นะคะ ก็จะมีมาให้สองช่องด้วยกัน ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองนะคะ แบบนี้เลย มีข้างล่างหนึ่งช่อง แล้วก็ข้างบนหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ตัวแปลงไฟขนาดสิบสองโวลต์นะคะ อ่ะ เมื่อกี้เรื่องเกียร์เราก็พูดไปแล้วเนาะ เป็นเกียร์หก หกเกียร์นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ถอยเกียร์ที่เจ็ดนะคะ ที่วางแก้วนะคะ มีนะคะ หืม คันนี้อบโอโซนใช่ไหมเนี่ย กลิ่นโอโซนมาเลย เมื่อกี้เปิดแอร์เมื่อกี้นี้ อ่ะ ที่วางแก้วนะคะ วางได้สองแก้วนะคะ เบรกมือต่างๆ อ่ะ มาที่ช่องใส่ของนะคะ นี่ อ่ะ ข้างบนก็จะใส่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เปิดใส่ข้างล่างได้อีก อีกหนึ่งชั้น เห็นไหม ข้างล่างใส่ได้อีก ว้ายตาย อ่ะ นี่นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ แล้วก็จากที่ลองนั่งก็โอเคสบายนะคะ เบาะไม่แข็งเกินไปนะคะ ส่วนความยาวของเบาะ โอ้ เอาง่ายๆ คนสูงขับได้สบายค่ะ คุณขานี่ บอกตรงๆว่าเลื่อนเบาะมันสุดนี่ขาไม่ถึงนะ ขาไม่ถึง ขาไม่ถึงคันเร่งเลยนะเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีความสูงหรือขายาวนะคะ สามารถใช้งานได้แน่นอนนะคะ Ford Ranger อ่ะ ขออนุญาตขยับเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ อ่ะ มาดูกันหน่อย ต่อดิ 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 อ่า อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็จะมีความขลังที่แถมไปให้ด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าหลวงพ่ออาจจะแบบดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่อ เอาง่ายๆซื้อรถไปคันนี้ก็อาจจะแบบขนเงินขนทองเข้าบ้านให้อะไรให้นะคะ บ้านบางแดดนะคะ โอ้ ยันเต็มเลยนะคะ โอ้ สองฝั่งด้วย <laughs> อ่ะนะคะ เอาเป็นว่าซื้อรถคันนี้ไปนะคะ ก็อาจจะได้ความขลังของความร่ำรวยเห็นไหมรวยนี่เห็นไหมรวย อันนี้รวยรวยเห็นไหมมีแต่รวยรวยทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้เอาไปนี่ขนเงินขนทองแน่นอนเห็นไหมรวยเห็นไหมเนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่รวยเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมรวยฝั่งนี้มีไหมรวยไหมรวยไหม อ่ะรวยเหมือนกันเนี่ยโอ้นี่รอเรือนี่รวยค่ะแล้วรถคันนี้ขน รถคันนี้ใครได้ไปรับรองว่ารวยแน่นอนนะจ๊ะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่นตานะคะ เปิดไฟเก่งนะคะแยกได้สองฝั่งซ้ายขวาจะเปิดพร้อมกันก็ได้ตรงกลางก็ได้อันนี้เปิดพร้อมกันหมดเลยก็ได้อย่างนี้นะคะ อ่าก็โอเคอยู่เนาะ อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจนะคะก็มาดูตัวจริงกันได้นะคะที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราเมื่อกี้นี้ที่เราพูดไปว่าตรงนั่งกระบะแคปเราก็พูดไปแต่ตอนต้นแล้วเนาะว่าโอเคเปิดแคปมาแล้วนั่งสะดวกสบายนะคะใครสนใจนะคะสามารถมาดูได้เลยคันนี้นะคะบอกราคาอีกหนึ่งรอบนะคะกับน้อง Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน เองทุกคนได้รถปีใหม่ไมล์น้อยราคาไม่แพง ออกรถวันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะฟรีค่ะจัดฟรีค่ะโอนฟรีค่าดำเนินการธนาคารให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะคะและที่สำคัญบอกแล้วว่ารถทุกคันเช็คก่อนส่งมอบมากกว่าสองร้อยจุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อะไรอะไรเสื่อมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เช็คให้ทุกอย่างดูแลให้หมดรถของคุณจะพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนค่ะเอารถไปไม่ต้องมากังวลเลยว่าหูยจะต้องแบบเอาไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเองอีกก็หมดไปอีก สองสาม พันออกรถไปทั้งทีเตรียมเงินไว้จ่ายค่างวดเลยดีกว่า ถูกต้องค่ะออกรถไปทั้งทีเตรียมเงินไว้จ่ายค่างวดดีกว่าค่ะและยังได้โปรขับฟรีอีกสี่สิบห้าวันด้วยนะคุณเท่ากับว่าคุณออกรถเดือนนี้นะคะยังไม่ต้องจ่ายค่างวดนะ พฤษภารับรถพฤษภามิถุนายังไม่ต้องจ่ายค่างวดนะไปจ่ายทีนึงกรกฎานู่นเนี่ย ได้โปรโมชั่นขับฟรีไปเลยหนึ่งเดือนนะคะเอาเป็นว่า ใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามาดูกันแล้วกันที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่แล้วจะบอกว่าใครมาออกรถที่นี่นะคะ มีโปรเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนด้วยนะคะอยากรู้ไหมว่าโปรอะไร ทักแชทหาแอดมินเลยค่ะได้โปรแน่นอน นะคะทักแชทหาน้องแอดมินนะคะได้รับโปรโมชั่นดีๆกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะใครสนใจคันนี้มาดูตัวจริงกันได้ที่ร้านของเรานะคะไมค์คาร์แกลเลอรี่เขาก็เปิดทำการทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นใครมาไม่ถูกนะคะสามารถ search เข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์เลยว่าไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะแล้วก็จะมีลิงก์ของเส้นทางอยู่นะคะสามารถกดลิงก์ขอเส้นทางได้เลยหรือจะทักแชทหาแอดมินก็ได้ค่ะเพื่อเป็นการพูดคุยกันได้เลยนะคะ add มาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ค่ะใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ แอท เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะหรือว่าใครรีบจัดอยากจะได้ข้อมูลด่วนจีสดีสดา speed เวอร์มากกว่า ห้าจี โทรเลยค่ะพี่ขา ศู นย์ แปด หก แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด ค่ะ และจะบอกว่าใครที่ดูมาจาก YouTube อยากได้ Ford Ranger ดู Ford Ranger มาจาก YouTube อยากจะจอง Ford Ranger ที่ดูมาจาก YouTube นะคะ บอกเลยว่าเรามีของสมนาคุณพิเศษให้ในวันที่คุณรับรถด้วยนะคะ แต่จะเป็นอะไรนั้นเราไม่บอกนะ เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ มาได้เลย คันนี้นะคะ ใครจัดไฟแนนซ์นะคะ ค่างวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณค่ะ เพราะว่าราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เครดิตดี เอ้ย สี่ สี่แสน สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ตายแล้ว ลดไปหมื่นหนึ่งเลยเนี่ย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีทุกอย่าง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ใครเครดิตดีบอกเลยว่าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า คุณได้สิทธิพิเศษนั้นแน่นอน เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทมาสอบถามกันก่อนได้นะจ๊ะ อ่ะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่ข้างในนานๆก็หนาวเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูความเป็นห้องเครื่องของ Ford Ranger ค่ะ ว่าเขาจะสวยขนาดไหน แล้วก็น่าใช้งานขนาดไหน ไปกันเลยจ้าสำหรับตัวเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ก็มาดูกันได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ใช้งานง่ายนะคะ ด้วยความที่แบบเป็นฝากระโปรงแบบมีโชคอัพแบบนี้นะคะ เวลาเราอ่ะผู้หญิงเราใช้กระบะใช่ไหมจะเปิดฝากระโปรงทีนี้บอกว่ายกกันทีนี่กล้ามขึ้นเลยนะคะ นี่บอกตรงว่าฝากระโปรงน้องหนักมากนะคะ จริงๆ แต่ว่าอันนี้อำนวยความสะดวกโดยการที่ฝาเปิดกระโปรงแบบนี้เป็นโชคใช้งานดีอยู่นะคะ บอกเลยว่าไม่ร่วงใส่หัวแน่นอนนะคะ แล้วสูงมากอะเอาจริงนี่เอื้อมสุดแขนเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะตัวลูกค้าค่ะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่อง เครื่องยนต์เขาจะเป็นตัว สองจุดสอง นะคะ ก็คือ สองพันสองร้อย ซีซีนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี่สูบนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเนาะดูได้ค่ะทุกคนนี่เราพูดกันทุกคลิปนะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหมน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับค่ะคุณค่ะดูโช้คดิยังคุณภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะนี่น็อตฝากระโปรงอะไรต่างๆ เม็ดอาร์คมาร์คเดิมทุกจุดค่ะคุณขานี่คานหน้าไม่เคยถอดนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมหรือไฟไหม้อะไรมาอย่างแน่นอนทุกอย่างคือเดิมๆหมดเลยนะคะ แล้วก่อนที่จะส่งมอบนะคะ บอกเลยว่าเราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตรวจเช็คนะคะ ของเหลวต่างๆ อันนี้เช็คมาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อเหลือไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ก็ใช้งานได้เลย อันนี้ก็คือเอาง่ายๆคืออะไรอะไรที่มันเสื่อมนะคะ เสื่อมตามสภาพการใช้งานเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แบตเตอรี่นะคะ อย่างแบตเตอรี่อย่างเงี้ยเราตรวจเช็คแล้วว่าเออโอเคเปอร์เซ็นต์แบตมันไม่ได้ก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะคะ ปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆ อะไรทุกอย่างคือเช็คหมดแล้ว เอาง่ายๆว่ารถนะคะ จะพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน หมดปัญหาว่าขับไปซ่อมไปหรือเปล่าไม่มีปัญหานี้มากวนใจคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ ซื้อรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่การันตีได้เลยว่าได้รถคุณภาพเกรด เอ ไปอย่างแน่นอนจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะดูตัวจริงนะคะ ก็มาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเราเลยจ้ะ เป็นไงบ้างเจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้นะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะ ก็ติดต่อไปได้ที่ add ไลน์เลยนะคะ แอท เอ็ม ซี เก้าเก้า ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่เพจรถยนต์ของเราก็ได้นะคะ รถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปดูในช่องทางของ TikTok นะคะ YouTube ต่างๆ ก็สามารถดูได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปใน Google ก็ได้นะคะ พิมพ์ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อทางร้านเราได้เช่นกันนะคะ ใครสนใจน้อง Ford Ranger คันนี้นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยค่างวดเบาๆค่ะ แค่ เจ็ด ใบเทาเท่านั้นเอง ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่เลยนะคะ บอกเลยว่าออกรถวันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอน ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการธนาคารให้ รับประกันเครื่องและเกียร์ยาวนาน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย รถก่อนส่งมอบถึงมือคุณ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อย จุดบอกเลยว่าคุณจะได้รถพร้อมใช้งานไปอย่างแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบนะชอบดูคลิปการรีวิวรถนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะเอารถอะไรมารีวิวให้ดู โปรดติดตามกันให้ดีๆนะคะ วันนี้น้องมิ้นไมค์คานะคะ เราก็รายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่ เพราะไมค์คาร์แกลเลอรี่ขายแต่รถที่ดีเท่านั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
บ๊ายบาย
ต้อง
ไม่ค่ะ
เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ลังตามหา